จ้า เอาล่ะ อันแรกอะทำเป็นพุ่มขยับเองขึ้นลงอะ โอเค โอเคโอเค มา เราใช้แอปนี้นะทำในการทำนะโอเคเราใช้แอปนี้ในการทำนะ เสียงเกมน้องเล่น Free Fire กระเด็นเข้ามาในเครื่องเลยเนอะ ใครรำคาญกดหนึ่งใครไม่รำคาญกดสอง เลือกรูปมาหนึ่งรูปแล้วกันเอารูปใครดี เอารูปธรรมชาติแล้วกันนะเอามาเลยหนึ่งรูปกี่รูปก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ขอขยายหน่อย ขยายให้มันกว้างๆไปเลยโอเค รู้สึกว่าน้องสาวแกล้งนะ แล้วก็เอารูปเอาดาราแล้วกันนะเอ้ย ใครคิดว่ามันดังเลยไหม แล้วก็นี่แล้วก็เลื่อนให้มันเท่ากันเลยประมาณนี้ ทีนี้ถ้าใครรู้แล้วอย่ามาว่ากันนะเพราะว่านี่สอนให้ คน คนที่เขายังไม่รู้กันว่าทำยังไงอะไรโอเค เอาล่ะพอมาถึงปุ๊บแล้วก็เลื่อนภาพอันนี้มา แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมนี่ โอเค เห็นใช่ไหมกดเข้าไป ฮะก็เลื่อนมาก่อนเลื่อนรูปตรงนี้มาก่อนมาตรงนึงแล้วก็ไว้แล้วก็เลื่อนรูปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นจุดตรงนี้เห็นไหม แล้วก็เลื่อนมาอีกรอบหนึ่ง ก็ไป แล้วไป แล้วก็ไป ประมาณนี้แล้วก็มาดูกันมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละนะโอเคเข้าใจแล้วนะ นี่ก็ตกแต่งหน่อยๆนิดนึง โอเคก็ประมาณนี้ตามที่สอนนะ เป็นอย่างนี้ มันจะมีตรงเนี่ยไอ้ตรงนี้ เนี่ย พออยู่ตรงนี้ปุ๊บ มา รอบหนึ่ง คืน เอาคืนไปเลย มัน สองก็จะตามที่เรา ขยับเลย นี่ อ่าฮะก็ประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมา ก็จะประมาณเนี้ยไปมั่วๆไปอันนี้ทำเป็นมั่วๆเลยจะได้รู้ว่ามันทำยังไงนู่นนี่นั่นหนึ่งก็จะตามเราโอเคแค่นี้แหละ